เอโอ
อยู่นี่
<laughs> ดูดิ พอสักทีหนึ่งละนะ พอสักทีหนึ่งละนะพอ แต่ก็เฟี้ยงด้วย แต่ก็เฟี้ยงด้วยหินแล้วนั่นน่ะ เออ จื้อ บางจาก ขอเสียงหน่อยได้ไหม โอ้โหสี่ อ้าว อ้าว แล้วทำไม ข้างนอกไม่เข้ามาข้างในอ่ะ อ๋อ อ๋อโอเค ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอให้กรรมการ เข้าผ่านทางหลับก่อนแล้วก็วิ่งเข้ามาเลยนะ
ดำดงจ๋า
เอ๊ะ
ท่านผู้ชม ข้างหน้าเต็มไหม
คันหน้า เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะ
งั้นดำดงจ่ายตังค์ให้คนดูเข้ามานั่งดูได้ไหมจ๊ะ
<laughs> บัตรเท่าไหร่นะ
500 บาทจากข้างหน้า
ผ่อนได้ไหมตอนนี้มี100 บาท ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะผ่อนให้เอง
แต่เดี๋ยวนะนี่เธอออกไปแล้วเหรอ
ออกมายืนตั้งนานจนตดหายเหม็นละ
แล้วทำไม นนทบุรีเสียงกรี๊ดเงียบจังเลยเนี่ย
โอ้โห เขาจะเอาเสียงกรีดมายังไงล่ะดันน่ะ
ทำไมอ่ะ
500ก็กรีดไม่ออกอะสิ <laughs> จักเก่าว่า100ก็ยังพอกรีดได้แล้วนะ หนูพูดแทนแล้วก็พาหนูออกจากวัดให้ได้แล้วนะ เพราะว่ากรรมการยืน รอรวบหนูแล้ว
ไหนคุยกับคณะกรรมการหน่อยว่าปีหน้าเอายังไงดี
ยังไงยังไง เฮ้ ยังไงยังไงไม่ใช่กรรมการหนูหมายถึงเด็กตรงนี้ หนูไม่ได้ว่าอะไรเลยหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลย ถ้าเราคุยกันเถอะ เดี๋ยวคุยแทนแล้วเดี๋ยวเขาก็มา รวบเราคนเดียวอะเด ไม่เป็นไรเลยนะ ทุกคนไม่เป็นไรเลย ตรงนี้สีน้ำพูนี่500ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โหมันเยอะเหมือนกันเลยนะ จะจ่ายแทงมันก็ มึงนี่ได้100เนี่ย หนูเพิ่งได้มาเหมือนกันแล้วนะ ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวหนูก็จะเล่นยืดๆไปเงี้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวกรรมการหลับแล้วก็ ไอ้หนูส่งสัญญาณให้เองอันนั้นแหละ ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนรับรางวัล เห็นหนูไหมล่ะนั่นนะ